พร้อมเพรียงแล้วตั้งใจ ปฏิบัติเราเชื่อ หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสว่า กัมมังสเตวิภัสสติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ สัตว์ที่ไปสวรรค์ ก็เพราะกรรม สัตว์ที่ไปตกทุกข์ได้ยาก ก็เพราะกรรม การกระทำ ของเขาเองไม่ใช่คนอื่นกระทำให้ เราสวดอยู่เสมอ ควรระลึกรู้ตลอดเวลาว่า กรรมเป็นของของตน เราทำดีเป็นของใครก็ต้องเป็นของเราตามหลัก ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ ไม่ใช่เราปฏิบัติเลื่อนลอยไม่ใช่เราคิดเลื่อนลอยไม่ใช่คำพูดที่เลื่อนลอย เป็นคำพูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เราปฏิบัติเชื่อในการกระทำของเราก็เชื่อในหลักการอันนี้ ไม่ใช่ว่าเราทำสักแต่ว่าทำหรือคลำหา เราได้แสงสว่างจากพระธรรม ที่พระองค์ทรงพระดำรัสไว้ในเรื่องการกระทำดีและกระทำชั่ว พอเราเจ็บได้พินิจพิจารณาตามตรงตามเห็นได้ ด้วยตนเอง ชัดได้ด้วยตัวของเราเองจึงเชื่ออย่างสนิทใจ การกระทำชั่ว ก็ย่อมแบ่งจำแนกแจกสัตว์ให้อยู่ในกลุ่มกลุ่มที่คนทำชั่ว ไม่มีใครแบ่งมันก็แบ่งของเขาเองด้วยทิฏฐิด้วยความคิดความเห็นด้วยความพอใจ ของเขาจะอยู่อย่างนั้น เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน มันก็อยู่พวกของมันอาหารก็พวกของมันมันก็พอใจมันก็ยินดูอยู่ดีอยู่อย่างนั้น สัตว์เดรัจฉานก็มีขันธ์ห้าเช่นเดียวกันเหมือนกับเรา ไม่มีอะไรต่าง มีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณเช่นเดียวกัน มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ มีอายตนะภายในอายตนะภายนอก แต่พวกเขานั่น เพราะอกุศล กรรมให้ผลตกแต่งให้เขาได้ อัตภาพเป็นอย่างนั้น อาหารการกินตาม อยู่ได้ด้วยวิธีอย่างนั้นสติปัญญาตลอดถึงสัมผัสสัมพันธ์เขาอยู่อย่างนั้น นี่ อกุศลกรรมเป็นผู้แต่ง ให้ได้อัตภาพอย่างนั้น สัตว์เดรัจฉานก็มีหลายประเภทหลายจำพวก มาดูแล้วกรรมที่แต่ง ให้เขาได้ เป็นเจ้าของ แห่งขันอย่างนั้นอย่างนั้น ล้วนแต่เป็นกรรมกระทำให้เขาแต่งให้เขาผลของกรรมทั้งนั้น มนุษย์ก็ยังมีหลายประเภทหลายระดับ ไม่เหมือนกัน ก็เพราะเรามองดูแล้วการกระทำ ก็ไม่เหมือนกัน กรรมก็ย่อมจำแนกไปตามที่ตนกระทำ เพราะเหตุนั้นเราควรศึกษา ฝึกหัดปฏิบัติเพื่อให้จิตคล่องแคล่ว ชำนาญในทางกุศลกรรม เพื่อให้รับความดี อย่างสูงอย่างละเอียดได้เพื่อให้เข้าใจได้รู้ได้เห็นได้ ให้เกิด กำลังคือความเชื่อได้ ถ้าเราเห็นได้รู้ได้และความเชื่อเราก็ต้องเชื่อแน่ ที่เราทำไม่ได้รับไม่ได้ก็เพราะ อบรมจิตใจของเรา ยังไม่ฉลาดเพียงพอ ฉะนั้นการปฏิบัติจิตภาวนาเป็นการอบรมอย่างสำคัญยิ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเห็นอำนาจประโยชน์ พระองค์จึงได้สอนการปฏิบัติภาวนา โดยทำจิตใจให้สงบโดยทำจิตใจให้เกิดปัญญาขึ้นมา ผู้ที่พ้นจากทุกข์ทั้งหลายได้ถึงความสงบสุขล้วนแต่อบรมจิต ปฏิบัติภาวนาทั้งนั้น ถ้าใครไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติ ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผล ให้ได้ความสงบสุข ให้ปรากฏขึ้นในจิตใจได้ ฉะนั้นเราควรพยายาม ปฏิบัติต่อเนื่องกันจะได้เพิ่มกำลังของเราเพิ่มบารมีของเรา ให้เต็มให้เร็วที่สุด ถ้าเราทำ ไม่ต่อเนื่องการทำขาดขาดเขินเขินบารมีของเราเมื่อไหร่จะเต็ม มันบกพร่องอยู่ตลอดเวลา อินทรีย์ของเราเมื่อไหร่จะแก่กล้า ยังอ่อนแอยังเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นไปไม่ถึงไหน เพราะไม่มีกำลัง ถูกความกระทบกระเทือนเล็กน้อยก็ไปไม่ได้ เดินไม่ได้เพราะกำลังอ่อนแอ ฉันใดเมื่อศรัทธาของเราอ่อนแอแล้วมีแต่อุปสรรคมีแต่ขัดข้อง เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ขัดข้องเลิกการ ปฏิบัติเลิกการภาวนาทิ้งไปเอาอันเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นถือเป็นเรื่องใหญ่นี่ ส่วนผู้มีอินทรีย์แก่กล้านั้น ท่านมั่นคงในเรื่องการปฏิบัติเรื่องจิตใจเหนือสิ่งใดทั้งหมด นอกนั้นท่านตัดทิ้ง ท่านไม่ให้ความสำคัญ ยิ่งกว่าเรื่อง สติปัญญา อบรมจิตใจให้แก่กล้า งานนี้ให้ ท่านถือว่าเป็นงานที่สำคัญมาก เพราะงานข้ามภพข้ามชาติ ข้ามทุกข์ข้ามภัยในวัฏสงสาร ด้วยสติสมาธิปัญญา อันคมกล้านี้เอง เพราะฉะนั้นผู้ที่ มีอินทรีย์แก่กล้า ท่านจึงสามารถตัดสังโยชน์ที่เกาะ ผูกมัดภายนอก ให้หลุดออกได้ ส่วนผู้ที่มีอินทรีย์อย่างอ่อน มันไปไม่รอด ห่วงโน้นห่วงนี่ติดโน้นติดนี่ ไม่มีใครมาผูกหรอกจิตนี่แหละไปเที่ยวผูก ตัวเราเอง จิตนี่แหละไปเที่ยวเกาะ ถ้าจิตไม่เกาะไม่ผูกแล้วก็ไม่มีอะไรผูก เพราะอารมณ์ของจิต ที่ไฟผูกท่านเรียกว่าสังโยชน์ท่านเรียกว่ากิเลสนั่น ส่วนสมาธิปัญญาไม่จำเป็นเท่าไหร่ นั่นเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย ทำเมื่อไหร่ก็ได้ เอาเมื่อไหร่ก็ได้ เห็นอันสิ่งเหล่านั้นมาก่อน ออกหน้าออกตา บารมีของเราจึงไม่เต็มไม่สมบูรณ์สักทีมันบกพร่องอยู่เรื่อย มันซึมรั่วไหลบ้างอะไรบ้าง เมื่อไรจะเต็ม เมื่อรักษาไม่ดีมันก็ หมดไปสิ้นไปเหมือนกันก็อันนี้มันประเภทแห่งสังขาร บารมีที่ความดีที่ยังเป็นบุญก็ยังประเภทสังขาร ยังจะซึมซาบรั่วละไหล อยู่ในไตรลักษณ์เรียกว่ามันไม่เที่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีกำลังพอทำได้จะรีบทำทำรีบทำให้มันเต็มเร็วๆเมื่อมันเสร็จสิ้นกิจแล้วอันนั้นไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงแล้วแต่ ขันธ์นี้จะแตกดับไปที่ไหนตามไตรลักษณ์ของมันก็แล้วแต่ เพราะงานของเราเสร็จสิ้นแล้ว เหมือนกับอริยสาวกทั้งหลายที่ท่านทำเสร็จสิ้นแล้ว ส่วนไหนไม่เที่ยงก็เรื่องไม่เที่ยงส่วนไหนเปลี่ยนแปลงก็เรื่องเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยของมันท่านก็พ้นทุกข์ไปแล้ว ส่วนเรานี่ขันธ์ไม่เที่ยงจิตใจก็ไม่เที่ยงด้วย ความสุขที่สะสมแต่เมื่อไร เท่าไรก็ไม่เที่ยงด้วยหมดไปด้วย บกพร่องไปด้วย อย่างนี้เมื่อไรจะเต็มสักที เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามทำให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้ มันบกพร่องซึมซาบรักษาไว้ให้ดี ทั้งทำด้วยทั้งรักษาด้วย ปฏิบัติด้วยจึงมีการสำรวม มีอินทรีย์สังวร มีสติสังวร มีศีลสังวร มีญาณสังวร คือสำรวมอินทรีย์สำรวมสติสำรวมความรู้สำรวมในศีลก็เพื่อการรักษาไม่ให้รั่วไหลให้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ใช่ว่าเวลานั่งก็นั่งจนในเวลาออกจากนั่งแล้วก็ปล่อยไม่ทราบไปถึงไหน เที่ยวปล่อยไม่ทราบไปติดอะไร เหมือน ของเครื่องใช้ของเรานี่แหละ เวลาซักก็ซัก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  ให้สะอาดเวลาใช้ก็ไม่เลือกไปนั่งไปเปื้อนอะไรต่ออะไรสกปรกก็ไม่เลือก สถานที่ไม่จำเป็นก็ ทำให้สกปรกก็เที่ยวซักอีกว่าจะสะอาด ไม่ใช่เรื่องง่ายชั้นใด จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันลอยคลุกคลีในเรื่องไม่สะอาดเรื่องสกปรกเรื่องไม่เป็นสาระไม่เป็นประโยชน์ เวลาระลึกได้มาก็พุทโธพุทโธไม่ทราบมันไปอยู่ที่ไหน มันมัวหมองหมด พุทโธมัวหมองหมดไม่มี พุทโธต้องผ่องใสต้องสะอาดต้องบริสุทธิ์ ขอให้เราทั้งหลายมันสังวรสำรวมรักษาด้วย ไม่ใช่แต่มีแต่ทำทำเหมือนกับคนทุกข์จนทำแต่งานหาเงินแล้วก็ไปเที่ยวเล่นอบายมุขเสียหมดทุกข์ยากเดือดร้อน มรดกพ่อแม่ก็ชิบหายหมดนี่ เพราะไม่รู้จักรักษา ไม่รู้จักคุ้มครอง บางคนก็ไม่มีมรดกตกทอดแต่เขารู้จักการจัดงานรู้จักรักษารู้จักปฏิบัติสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักมีฐานเป็นคนมั่งคั่งขึ้นมาได้ ก็เชื่อกับการกระทำนั่นเอง ไม่ใช่อื่นไกลเสื่อมก็เพราะการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เจริญเพราะการกระทำที่ถูกต้องภายนอกฉันใดแม้ภายในจิตใจในเรื่องอบรม ปฏิบัติสร้างสมอบรมบารมีก็เช่นเดียวกัน มันต้องรู้จักรักษารู้จักสำรวมรู้จักระวังเมื่อเราระวังดีแล้วปฏิบัติก็ง่ายรักษาก็ง่ายจิตของเรามารักษาดีแล้วไม่ปล่อย ให้ไปกลือกกลัวในสิ่งที่ไม่ดี มันก็มีความดีในตัวอยู่แล้วถ้ารักษาให้ดีแล้ว มันก็ขัดเกลาก็ง่ายซักก็ง่าย ไม่ยากถูกแต่น้ำมันก็ สิ่งที่ไม่สะอาดก็รั่วไหลไปหมด เพราะไม่จับแน่นไม่มีอะไรเปื้อนมาก ฉันใดเมื่อเรารักษาดีแล้วเวลาต้องการสงบระลึกพุทโธครู่เดียวมันก็สงบ หรือเรานึกอยากให้สงบมันก็สงบนี่ จิตไม่มันไม่ขนองมันไม่ดื้อ จิตมันอ่อนมันน้อมไปเพื่อทำเพื่อวินัยแล้วมันก็ง่ายขึ้นการง่ายหรือยากมันอยู่กับเราฉลาดในการรักษาเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจดจำไว้ดีตั้งใจปฏิบัติตามก็จะได้ความสุขความเจริญภาวนาต่อ